สวัสดีครับ เฒ่าเล่นเกมครับผม วันนี้ขอเล่นเป็นแฝง คนเดียวสักวัน ไม่รู้จะได้ผู้ร่วมเล่นหรือเปล่า ก็เป็นคนเดียวตามที่คาดไว้ครับ น้องแพร อะไรน้องแพร เก็บไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะลูก ตอนนี้ไม่รู้จริงๆครับ ห้าเจ็ดสองแปด ไม่มีกระเป๋าไม่มีอะไรเลยครับ เดี๋ยว ขอศึกษาก่อน อ๋อ อ๋อ ข้างหน้านี่ก็ตรงสะพานนะครับ ขอให้รอด ไม่รู้จะเจอนักฆ่าหรือเปล่า โอ้ ตรงนู้นนักฆ่าแน่นอนครับ มีอย่างเดียว ต้องหนีตายครับ เกิดเป็นแค่ ต้องหนีจากนักฆ่าครับ เดี๋ยวขอศึกษาแผนที่ก่อนนะ หันด้านขวามือหน่อยนึงก็ถ้าจะรอดก็ รอดไปครับ ขวามือนิดนึง เพิ่งเจอ โอ้โห เจอนักฆ่า ตรงนี้ก่อนที่จะเจอนักฆ่า ก็ไม่รู้จะแจ็คพอตเปล่านะครับ
Where'd you come from?
เฮ้ยมึงกันให้กูหน่อยแล้วกันเลย กูก็อยากจะไปให้รอดแต่กูจะรอดหรือเปล่ากูไม่รู้เว้ย พี่น้อง ไม่มียาเลยนะสักเม็ดเลย ยาแก้ปวดยาพารามีเปล่าก็ไม่รู้ ไหนวะ ผมไม่รู้ครับว่าเขา ผมไม่รู้มาถูกหรือเปล่า ผมไปผิดสะพานครับพี่น้อง โอ้โห มาช่วยแทนที่จะมาถึงง่ายๆโอ้ต้องมาเสี่ยงตายชิบหาย สะพานนู่นนะนะ แล้วคุณจะรอดปะล่ะ นู่นน่ะ โอ้ ยิงเดียวครับ ไม่โดนนักฆ่า sniper ก็ อย่าไปเสอะกับเขา โอ้ไม่ใกล้เลยครับพี่น้อง ไม่ใกล้เลยครับพี่น้อง เดี๋ยว ขอพักใจก่อนข้างหน้านี่นะครับ อ๋อ ผมเข้าใจผิดเองครับพี่น้อง อ๋อ โอ้ย ไปครับตามมีตามเกิดครับพี่น้อง เฮ้ยอยู่ไหนแล้วครับ เดี๋ยว ไอ้ตรงที่เรา ข้างเออ ข้างบนเหรอ โอ้ย เขาหนีกันตรงไหนแล้วครับ ใครพอจะทราบบ้าง ก็หาที่ที่จะออกไม่เจอครับ ไม่รู้ว่าเขาหนีไปทางไหนนะ อ๋อ เอ้าผมมาถูกที่เลยครับ โอ้รีบจบ ก็ได้อาวุธมาต่อทุนครับผม มา <laughs> เป็นการลงทุนที่ ง่ายดายครับ ไม่ต้องเจ็บตัว โอ้โหได้อาวุธที่ <coughs> ต้อง การมาครับผม ดีนะครับปืนกระบอกนี้ ผมยังไม่เอาครับสายโยก็ ขอบคุณครับสำหรับทริปนี้ทริปสะสมเล็กสะสมน้อยนะครับ ขอบคุณครับ